สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับ เราใช้เหล็กตัว C นะฮะทำฝ้าปิด นะให้มันมี คุณคุณค่าในการตกแต่งบ้านเนี่ยลักษณะที่ที่เราทำนี่ก็คือ อันนี้เป็นฝ้า เปิดนะฮะเราต้องการจะปิด แล้วก็ฝังดาวไลท์ อย่างละจุดนะฮะนี่เท่ากับฝังสองจุดนะฮะ ทีนี้ในการฝังพวกนี้ เราใช้ ใช้แผ่นของ SCG นะฮะ แผ่นรุ่นล่าสุดเนี่ยซึ่งอันนี้แข็งมากครับ เอาดอกสว่านเจาะเนี่ย ไม่เข้านะ ดอกไหม้เลยนะครับ ต้องใช้ สกรู สกรูเจาะเหล็ก ยิงเข้าไปแต่ละจุดเนี่ยครับ นะยิงเข้าไปแต่ละจุดจับจับระดับให้ได้นะฮะ นะแล้วเราก็แต่งแผลให้มันเสมอกัน เพราะลักษณะคานบางทีเราไม่เสมอกันเราต้องปรับระดับเสมอแต่งแผลที่ร้อยแล้วค่อยทาสี นะฮะทีนี้ การติดฝ้าลักษณะนี้นะครับมันมีน้ำหนักนะฮะ นี่บางคนไม่เข้าใจว่าเรายิงฉากเฉยๆแล้วก็แปะแปะด้วยฝ้าเลยเนี่ย นะมันไม่มันไม่มีกำลังนะครับ อย่างเงี้ยไม่มีกำลังนะฮะ เราก็ต้องใช้วิธีก็คือว่าใช้ตัว C เนี่ยฮะ จับระดับให้ได้แล้วใช้ตัว C วิ่งอีกทีหนึ่ง เห็นยาวแค่ไหนก็แล้วแต่วิ่งอีกทีหนึ่ง นะฮะ แล้วสกรูเจาะ เจาะเนี่ยเราก็จะยิงยึดกับตัวนี้อีกทีนึงอย่าไปยึดกับฉากนี่นะฮะยึดกับฉากที่มันไม่มีกำลัง นะฮะ แล้วเราก็เอาตัว C เนี่ยยิงด้วยรีเวทยึดอีกทีหนึ่งเป็นช่วงๆนะฮะ คือคือมันจะแข็งมากนะฮะแล้วก็เป็นงานที่ทำแล้วก็ถาวรนะฮะ ส่วนตัว C เนี่ยเราเลือกใช้ของ SCG ก็จะดีเพราะตัว C SCG เขาเป็นตัว C มาตรฐานนะมีความหนา ความคงทนมากกว่า C ทั่วไปนะฮะ เป็นฉากที่ มีความ มาตรฐานกว่านะฮะ อันนี้ที่ผมให้ดูนี่ก็คือลักษณะที่แสดงดูง่ายๆเนี่ยครับขึ้นไปแล้วก็จับระดับ นะ และการยิงนี่ก็จะเว้นระยะ สกรูให้เท่ากันสองด้านนะฮะ อย่าให้เอียงไปเอียงมาเพราะไม่สวยนะฮะ และพยายามไล่ชิดกันให้มากนะชิดกันให้มากที่สุด นะแล้วบางทีบางอันไม่โก่ง เราก็จะต้องใช้ ใช้ช่วยดัด แต่งด้วยกาวอะไรกันนะเพื่อไม่ให้มันมีการ ย้อยลงมามากนะฮะเพราะบางบางอันมันมันโก่งเหมือนกันนะฮะ แล้วเราทำแล้วมันก็จะดูเรียบและสวยงามนะฮะ นี่เราเรายิงไปสองชุดแล้วเหลือชุดเหลือชุดนั้นอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ทำ นะ ยิงไล่ไปรอบหมดนะด้านนี้ยิงเสร็จแล้ว นะนี่อันนี้รอบบ้านเลยครับ นะเป็นของ เอ่อ ไม้ไม้ของ SCG เชล่ารุ่นนี้นะแข็งมากครับ แต่อันนี้จะมีจุดอ่อนตรงที่ว่า เวลาน้ำซึมเนี่ย ถ้าเผื่อน้ำซึมเนี่ยก็จะมี มันจะเข้าตามรอยเคลือบเนี่ยนะ สีดำๆน้ำตาลแก่ๆเนี่ยต้องระวังนะอย่าให้อย่าให้ ซ่อนอย่าให้โดนน้ำซึม นะฮะ ก็ทำแล้วก็ถาวรฮะ อ่า เป็นเป็นเป็นฝ้าที่ สวยงามพอสมควรนะฮะผมก็เลยนำเรียนสิ่งเหล่านี้มาให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ